สวัสดีครับพี่ๆพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับแน่นอนพบกับต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดวันนี้จะพามาชมรถสุดหล่อของพี่บอลนะครับเป็น
Bailamos contigo.
FC ที่
Let's go.
ทำการสั่งซื้อผ่าน
Girl, your body's got a rhythm I can't ignore.
ออนไลน์เช่นเดิมนะ ครับคันนี้เป็น EVEREST Titanium ขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปสุดของ
When you move like that, I'm wanting more.
ตัว EVEREST เลยนะครับ
The way you stand, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise. Every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right.
เอเวอเรสต์เราเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือรุ่นเทรนนะครับเป็นรุ่นสปอร์ตในตัวขับเคลื่อน2ล้อและไทเทเนียมและไทเทเนียมก็มี2ล้อกับ4ล้อนะครับก่อนที่จะไปที่เป็น Wildtrak เครื่องนี้คือขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแบบ e-shifter นะครับพร้อมด้วยระบบการช่วยเหลือการขี่มาครบทุกอย่างมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมกันทีละจุดนะครับคันนี้เป็นสีดำอย่างที่อาร์ตบอกเนาะสีดำเนี่ยถ้าแนะนำเลยนะครับ เคลือบแก้วนะครับไม่เคลือบแก้วก็ wrap ฟิล์มใสเพื่อเพิ่มความเงางามให้กับตัวรถแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของตัวรถนั่นเองนะให้อยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับคันนี้เปลี่ยน เพิ่มเติมคือกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเปลี่ยนเป็นตัวฟอนต์ FORD หรือฟอนต์ของตัว Raptor นั่นเองนะครับพี่ๆเป็นสเกลแบบ1ต่อ1เลยแล้วก็มีกล้อง360องศามาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเป็นกล้องที่สามารถมองได้รอบคันเนาะ ชุดโหลดนะครับ ชุดเซ็ตของสเกิร์ตนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัวของงาน AKC เวอร์ชันที่3เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่มีไฟ Daytime Running Light นะครับที่เปิดมาบริเวณตรงนี้อย่างที่อาร์ตเคยทำให้พี่ๆได้ชมไปตัวนี้คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่มในส่วนของตัวที่ ต่อชายด้านล่างทำให้รถมันเหมือนดูโหลดเตี้ยลงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไฟตัวนี้จะติดไฟควบคู่กับไฟ C-Cam ไฟ C-Cam ก็เป็นไฟ Daytime Running Light เช่นเดียวกันนะครับติด ตอนที่เรา on กุญแจตลอดเวลานะครับพร้อมกับตัวที่เป็นไฟสิว3จุดนะครับไฟหน้าคันนี้ก็ทำการ wrap ฟิล์มสีชาเพื่อให้ ไฟหน้ารถเนี่ยมันดู ดำแล้วก็ดูหล่อมากขึ้นนั่นเองนะพี่ๆแต่ไม่ ได้ลดแสงของตัวไฟหน้ามากเท่าไหร่เพราะไฟหน้าของตัว Matrix LED ของ Ford เนี่ยมีค่าลูเมนสูงถึง 8,000 ลูเมนเลยทีเดียวนะครับ เขามีไส้ในอย่างละ 6 หลอดและ 9 หลอดนะครับเพื่อเพิ่มความสว่างในการส่องนะครับแล้วก็มีการ calibrate ซ้ายขวาตามพวงมาลัยให้พี่ๆด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องของการมุมซ้ายมุมขวาเวลาพวงมาลัยหันซ้ายทีหันขวาทีก็จะมีไฟ mini LED อยู่ด้านข้างเพื่อเปิดมุมมองทัศนียภาพของบริเวณด้านข้างของตัวรถให้ด้วยนะครับ ไฟสูงก็มีความฉลาดมากนะครับเมื่อเวลาขับเดินทางไกลนะครับด้านซ้ายด้านขวาหากมีความสว่างไม่เพียงพอเขาจะทำการเปิดและส่องออกด้านข้างให้พี่ๆนะเพื่อให้การเดินทางมีความ smooth มากยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าบางครั้งมีรถจอดไหลทางหรือมีสิ่งกีดขวางกองหินกองดินกองทรายอยู่บริเวณไหลทางซ้ายขวาพี่ก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับด้านนี้ดีกว่า นะครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับ คันนี้เนี่ยเพิ่มเติมในส่วนของตัว feeling ของตัวรถด้วยการ ใส่ชุดโหลดจากงาน Profender นะครับ Profender อย่างที่ได้เคยบอกพี่ไปก็มีหลายชุดนะครับ อย่างคันนี้เพิ่มเป็น พี่บอลใส่แค่ตัว monotube เพราะเก็บความนุ่ม นะครับเพราะตัวนี้จะมี sub tank แยกปรับได้อีก8ระดับ หรือจะเลือกเป็นแบบตัวที่มี สปริงหลอดเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างงานของ ตัว Queen Series นะหรือจะให้จบๆเลยก็ใส่ตัว OEM 2.5 ก็ได้นะครับมีทั้งสปริงหลอดมีทั้ง sub tank ใส่เข้ามาคู่กันก็ทำให้ feeling ของการขับขี่ของเราดียิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นแค่ monotube เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่มใน feeling ของการขับขี่ในยามที่เป็นถนนที่มี feeling ของถนนที่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับทำให้ขับขี่ดียิ่งขึ้นแล้วก็ล้อแม็กนะครับปกติล้อเดิมเนี่ยได้ขอบ 20 อยู่แล้วเนาะก็เพิ่มเติมมา ในเรื่องของความหน้ากว้าง แล้วก็ ความหล่อของตัวรถนะครับเปลี่ยนลาแม็กล้อแม็กไม่ใช่ลาแม็กนะล้อแม็กลายเขากวางนะก็ ใส่ในส่วนของตัวชุดที่เป็นชุดเบรก custom เราสามารถเลือกสีได้นะพี่ๆสามารถเลือกเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงได้ตามความชื่นชอบเลย ใส่เพื่ออะไรนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ อย่างที่เคยทำคลิปพี่ชมไปนะ ตัวเบรกตัวนี้ใส่เพื่อย่นระยะในการเบรกปกติเบรกที่มาจากโรงงานมี2 pot เวลาพี่กดเบรก1ครั้งนะครับรถจะมีแรง G หรือแรงเฉื่อยส่งรถพี่ไปอีกนิดหนึ่ง ประมาณ 10-15 เมตร แต่ถ้าตัวนี้จะทำให้สั้นกว่านั้นก็ประมาณ 5-7 เมตร รถก็จะหยุด ตามระยะการใช้งานและความเร็วของตัวรถของพี่ๆนะครับเนาะ ยางก็เลือกเป็นยางอย่างดีเลยไงเป็นยางของตัวญี่ปุ่นเลย Toyota Open Country ยาง all terrain ขับขี่ได้ทุกๆ สภาพถนนเลยนะครับ ตัว feeling ยางเราปรับองศาด้วยปีกนกอยู่แล้วนะครับทำให้หน้ายางของเราเนี่ยสัมผัสพื้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ หมดปัญหาการกินหน้ายางได้ด้วยหมดปัญหาการปวดหัวไหล่ด้วยเพราะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะครับ ไฟนี่ครับนี่พี่ๆเห็นเนาะไฟตัวนี้เป็นไฟ welcome light นะไฟ welcome light เนี่ยจะถูกเปิดเมื่อเราปลดล็อกรถนะครับ เพิ่มความสว่างบริเวณด้านข้างไฟ welcome light มีกล้อง 360 องศาและมีblind spot เมื่อเวลารถมาจากด้านหลัง ช่วยความปลอดภัยให้เรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพี่ๆด้านท้ายของเรานะครับ เก็บงานด้วยเป็นงาน wrap ไฟสีชานะครับพร้อมด้วยไฟคาดท้ายจากซ้ายไปขวาเป็นงาน LED แบบนี้เลยนะฮะ สามารถเลือกได้ตัวนี้คือตัวใหม่ล่าสุดที่อาร์ตเคยบอกพี่ๆไปเนาะมันจะมี 2 ตัวมีตัวรุ่นเดิมที่เป็นตัวใหญ่ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นรุ่นเล็กนะฮะก็เพิ่ม feeling ของตัวไฟให้มันดูขนาดมินิมอลขึ้นนะบางตัวบางท่านบอกว่าตัวนี้มันใหญ่เกินไปดูค่อนข้างเทอะทะเนาะแต่ตัวนี้ก็ทำให้มันเล็กลงเป็นแบบมินิมอลแล้วก็ไฟก็ค่อนข้างที่จะสว่างพอๆกับไฟตัวที่เป็น signature เลยนะครับ ปลายท่อคู่ออกด้านข้างนะครับพี่บอลใส่มาเพื่อ ไม่ได้เพิ่มเสียงดังนะครับแต่ว่าเพิ่ม feeling ของตัวรถให้มันดูหล่อมากขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่าเสียงที่เพิ่มขึ้นมาไม่เกิน 8 เดซิเบลนะครับจากเดิม 70 กว่าๆมาถึง 80 กว่าก็ ทำให้เรื่องของการปล่อยค่าไอเสียนะค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้เวลาเสียงในรอบต่ำเนี่ยเสียงมันจะมีเสียงค่อนข้างนุ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ฟอร์ดนะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือ Ford Everest นะครับผมมีโปรโมชั่น หลายอย่างนะถ้าลองพี่ๆลองมาเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของแคมเปญหรือโปรโมชั่นต่างๆ อยากได้รถพร้อมแต่งหรือจะเป็นแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษก็พูดคุยกันได้เลยที่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะพูดคุยคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับส่วนพี่ท่านใดอยากจะได้ในเรื่อง
Bailando contigo,
สิทธิประโยชน์หรือข้อมูล รถสามารถพูดคุยกันได้เลยสำหรับวัน
let's go.
นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม
No, your body's got a rhythm I can't ignore.
รับชมคันนี้ฝากรถพี่บอลไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
When you move like that, I'm wanting more. The way you stand, you got me hypnotized. One look at you.